สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวสิมาถ่ายรายละเอียดรถคันนี้นะครับ เป็นมิตซูมิชิไททัน เครื่องเบนซินนะครับ บวกแก๊สนะครับ แต่ว่าแก๊สก็จะเอาตัด ระบบออกนะครับ ใส่แต่เบนซินล้วนนะครับ รถคันนี้อยู่ในราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ต่อรองกันได้นะครับ นิดน้อยนะครับ หลายคนก็สงสัยว่ารถ อีหยังคือราคานี่รถ เป็นอีหยังนะครับ กะ พอดีผมได้มาตามสภาพนะครับได้มานำรถหกล้อรถบริษัทเดียวกันนะครับ แต่สีมีตำหนิคือสีนะครับสีกระโปรงนะครับ แต่ว่ารถเดิมบางดีอยู่นะครับ เห็นปะ สีฟ้ากระโปรงนะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับรถปีห้าหกนะครับเป็นโฉมนี่นะครับ เป็นโฉมนี่ นี่ ด้านข้างนะครับด้านข้างด้านข้างมีผุนี่นะครับ ผุตรงซุ้มล้อนะครับขี้ดินเขานี้นะครับนี่ แล้วก็บ่ได้ทำการทำล้างทำความสะอาดนะครับมันก็เกิดสนิมจากด้านในขึ้นมานะครับ ในราคาสามหมื่นเก้านะครับพี่น้อง กะพิจารณาเบิ่งเอานะครับ ราคานี่มันก็บ่ได้เป็น ราคารถสวยนะครับมันเป็นราคารถตามสภาพนะครับกระจกมีเหล้านะครับ กระจกมีเหล้า ฝาขอบตัวนี้บ่มีนะครับ นี่ แต่ว่าสีบางอยู่นะครับ โอเคอยู่ คอกแก้งลงเหลี่ยมแล้วนะครับเอกสารครบนะครับ นี่ ประตูมือหมุนนะครับมือหมุนขึ้นลงได้นะครับ นี่ เบาะกะโอเคอยู่นะครับนี่ฟังงานขาดหน่อยหนึ่งพื้นนะครับงาม รถมีแอร์แต่บ่เย็นนะครับ อันนี้มีแอร์แต่แต่บ่เย็นนะครับ ไอ้คงไอ้ท่านก็สิสงสัยนะครับผมก็ถ่ายให้เบิ่งนะครับ แต่สิว่ารถเน่าแท้รถหยังแท้เพิ่นก็สิว่าไปนั่นละแต่ว่าราคานี่นะครับนี่ ผม ขี่ใส่งานอยู่อยู่นะครับเต้ามานี่นี่ ยางดีนะครับนี่ ยางดี ทุกเส้นนะครับระบบไฟออกหมดนะครับ นี่ กระบะแม็กไลเนอร์ คอกลงเหลี่ยมเรียบร้อยนะครับ อ้าวเปิดบออกวะนี่ฝาไทย เปิดออกแล้วนะครับ นี่ บ่ผุนะครับพื้น โอเคอยู่นะครับนี่ มันสิมีถังแก๊สนะครับมีมีถังแก๊สนะครับ อันนี้ตามที่ผมสอบถามมานะครับคันเฮาบ่อยากใส่ต่อเฮาถอดออกนะครับ ถอดออกแล้วก็ไปแจ้งยกเลิกใส่นะครับ ตอนโอนนะครับ หมดบ่หลายบาทนะครับ นี่ โอเคอยู่นะครับรถอ่ะ พอได้ใส่ได้สอยขี่ไป เกี่ยวหญ้าให้งัว นะครับ นี่ บ่มีขาดแค่ฟังนี่นะครับ ระบบ หน้าปัดใส่ได้หมดนะครับ เกียร์ความร้อนเกียร์น้ำมันนะครับ ระบบไฟปัดน้ำฝนเกียร์ ธรรมดาเขาได้ดีนะครับ เลขไมล์อยู่ที่สามแสนนะครับ สามแสนสี่หมื่น ห้าพันเจ็ดร้อยนะครับ เดิม ออกจากศูนย์เป็นเจ็ดเบนซินเจ็ดนะครับ เป็นรถศูนย์เลยนะครับ เป็นรถศูนย์เลย เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งเครื่องนะครับ ขับมาจาก ฉะเชิงเทรานะครับ ผม ให้น้องมันขับมาประมาณร้อยกว่าโลนะครับ แล้วก็มาขึ้นรถสไลด์เอาขึ้นรถคันนี้มานะครับ ตั้งสีประหยัดน้ำมันนะครับ ตอนไปเอามานะครับ กันผู้ใดติดตามอยู่กับสีเห็นความเคลื่อนไหวของรถคันนี้อยู่ นะครับ บ่ซื้อบ่หาบ่ว่ากันนะครับ <laughs> เบิ้งเล่นนะครับ ตีชมได้นะครับ แต่ว่าก็ เดี๋ยวนะครับ ตีชมได้แต่ว่าก็อย่าแรงนะครับผม <laughs> อันนี้เบิ้งผู้ใดบ่ซื้อก็เบิ้งเล่นกันไปนะครับ ผม รถมันก็ตามสภาพนะครับ อย่างที่บอกนะครับ มันใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ระบบเครื่องยนต์นะครับ แห้งดีอยู่นะครับนี่ ที่แอร์บ่เย็นน่ะคือว่าเพิ่นถอดสายพานออกแล้วนะครับ คอมอาจสิมีปัญหาอ่าผมก็บอกไปเลยนะครับ นี่บ่ได้ล้างเลยยังเลยล่ะครับ เครื่อง นี่ เบิ่งเอานะครับ ในราคาสามหมื่นกว่าบาทนะครับสามหมื่นกว่าบาทเท่านั้นดิ ภาษีขาดเดี๋ยวนะ โอ้ ภาษีภาษี เอาภาษีไปใส่ละ ภาษีขาดเดือนนะครับ ขาดเดือนนะตามที่ผมเบิ่ง ขาดเดือน ขาดเดือนขาดเดือน เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ ขาดเดือน นะครับ อืมเกียร์ผู้ใดเกียร์ออกนะครับเอกสารครบนะครับรถคันนี้เอกสารครบ ภาษีขาด ประมาณ เดือนมีนาหรือเปล่านะครับหกแปดนี่แหละ เอา ตั้งเบิ่งกันเอานะครับมาเบิ่งเครื่องก่อนนะครับ รถมีเอกสารชุดโอนครบนะครับ เบิ่งเครื่องยนต์ สตาร์ทติดนะครับนี่ ควันมะขาวนะครับ มา พาพี่น้องมาเบิ่งส่วนของ อะไรล่ะ นี่นะครับระบบน้ำนะครับก็มวนนี่ปกตินะครับแล่นเป็นร้อยโลกอะปกตินะครับ น้ำบ่ดันนะครับ เครื่องนิ่มๆนะครับเครื่องนิ่มๆ เบื้องอายนะครับเบื้องอาย นี่ อายกะ พอมีนะครับ เอา ขับให้เบิ้งเอาขับให้เบิ้งอีกก็ได้นะครับ <laughs> เพื่อ ท่านไหนบ่มั่นใจนะครับเอา ผมกะครับไปครับไม่นะมูนีหลายรอบแล้วนะครับ นี่ ระบบแอร์มีแต่พัดลมนะครับ นี่ แอร์ธรรมชาตินะครับ อยากเย็นกับไปเก็บงานเอานะครับในราคานี้นะครับ เอกสารชุดโอนครบนะครับ ว่าเกียร์ ผมมีรุดนะครับ นี่ พาพี่น้องไปเรียนเบิ่งเลย พวงมาลัยหมุนง่ายนะครับผม เป็น power นะครับ ขอตีขอด้วยก็คือมันเป็นเครื่องเบนซินเคยเป็นเกียร์นะครับ นี่เกียร์หนึ่งนะครับ หลายคนอาจสิว่ามัน บ่ดีนะครับ มันบ่ดีตรงที่ว่ามันเติมเบนซินน้ำมันมันแพงนะครับแต่ว่าเบนซินมันแห้งนะครับนี่ เกียร์สองนะครับนี่ เบิ่งเลย สาม ขับนิ่มๆเลยนะรถนี่ ดีกว่าซื้อมอไซค์ผมว่า สี่ นะครับ อ้วนเบิ่งเข็มไม่อื่นมัดนะครับ โอ้หวนปกตินะครับเกียร์น้ำมันนะครับวัดรอบนะครับ เกียร์หานะครับ จวดนะครับเลย จวดเลยจวดเลยนะครับผม เออ เอา ผู้ใดว่ารถเนานะครับผมเห็นอยู่ดิ <laughs> มาเบิ้งนะครับผม นี่ เบิ่งเลยความหอนนะ นี่ อาจสิมีลูกหมากแน่จักหน่อย <laughs> รวมแน่จักหน่อยนะครับผมเนี่ย ดอกแดกดอกแดกอยู่นะครับพวงไล่นิดหนึ่งนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ขี่ได้นะครับ กับพิจารณาเบิ้งนะครับราคานี่นะครับ ขันเป็นผู้มีเงินก็ไปออกใบแดงผุนละดีนะครับผม ค่ะ อันนี้มาเป็นทางเลือกนะครับผมได้มานะครับ เอาง่ายๆเลยเอาคันนี้ได้มาสามหมื่นเอา ผมตั้งขายสามหมื่นเก้าเนี่ยเอาผมให้ต่อรองอีกให้กำไรผมจักนิดหน่อยก็เอานะครับรถคันนี้ เพราะว่าผมบ่ได้ถนัดรถหน่อยนะครับ บ่ได้เล่นรถหน่อยนะครับเพิ่นให้ซื้อมาผมก็ว่าพอซื้ออยู่นะครับ ขายบ่ได้ผมก็ขี่เสื้อขวางเล่นน้ำบ้านจังซี่แหละครับผม นี่ มันก็สิเปลียงซ้ำเท่าใดเนาะ คันเฮาบ่ ใส่งาน เกินไปนะครับขี่ก็ก็แก๊กเล่นนะครับใส่ของได้นะครับ อยากงามอยากโก้ก็เก็บรายละเอียดจักหน่อยนึงก็โอ้ สาดสีไหมนะครับเพชรแอร์ก็ แจ่มแล้วนะครับรถก็ เพราะนี่ถือว่าตกรุ่นปานไหน รถสิบกว่าปีนะครับสิบสอง สิบสามปีหนึ่งนะครับเอาเงาแล้วคลิปนี้ เอา สำหรับคลิปนี้ซ้ำนี้ก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับเอา